คิดว่าหลายท่านนะครับคงจะเจอปัญหาที่ว่าเราเปลี่ยนมือถือใหม่นะครับ หรือว่าเราซื้อมือถือใหม่นะครับ แต่ว่าเราอยากจะย้าย Line เดิมนะครับ ที่อยู่ในเครื่องเดิมนะครับ ไปสู่เครื่องใหม่นะครับ แต่ว่าดันจำรหัสเดิมไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราตั้งไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้จำไม่ได้จดไว้นะครับ ทีนี้เราซื้อมือถือใหม่แล้วก็เกิดปัญหานะครับ อยากใช้ Line เดิม อยากได้กลุ่มเดิมเพื่อนเดิมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะวิธีนะครับ ว่ามีวิธีการใดบ้างนะครับ ที่เราจะได้ Line เดิมนะครับ ไปสู่เครื่องใหม่นะครับ ในกรณีที่เราจำรหัสเดิมไม่ได้นะครับ มีวิธีการใดบ้างเดี๋ยวไปดูครับผม วิธีแรกนะครับ วิธีแรกก็จะเป็นการย้ายโดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับสำหรับการย้าย Line จากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่เนาะผมให้เครื่องนี้เป็นให้เครื่องขอบขอบใสเป็นเครื่องเก่า แล้วก็เครื่องขอบเขียวเป็นเครื่องใหม่แล้วกันนะครับ โดยทั้งสองเครื่องนะครับจะต้องต่อเน็ตนะอันดับแรกก็คือให้ให้เราย้ายซิมนะครับ ย้ายซิมจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ให้ให้เสร็จสรรพก่อนนะครับ ให้ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเครื่องเก่าเนี้ยไม่ได้ต่อ Wi-Fi ให้ให้แชร์ Wi-Fi นะครับเครื่องเครื่องเก่าไม่มีซิมเน็ตเนาะให้แชร์ Wi-Fi จากเครื่องใหม่นะครับมาสู่เครื่องเก่า ให้เครื่องเก่านี้ใช้งานเน็ตได้ด้วยนะครับสองเครื่องที่ต้องใช้งานเน็ตได้ด้วยนะครับ ก็วิธีการย้ายโดยการสแกน คิว อาร์ Code ของ Line เนาะก็ให้เราเข้าไปที่เข้าไปที่เครื่องเก่าก่อนแล้วกันนะครับ ผมจิ้มเข้าไปที่ Line เครื่องเก่าเนาะแล้วก็ไปในส่วนของตรงรูปฟันเฟืองนะครับ ตั้งค่าตรงมุมนะครับ มุมขวาบนเนาะแล้วก็เราจะเจอตรงนี้นะครับ คิว อาร์ Code สำหรับโอนย้ายบัญชีแบบง่ายนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ให้จำให้จำบรรทัดนี้ไว้นะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องใหม่เนาะเครื่องใหม่เป็นเครื่องขอบเขียวนะครับ เข้ามา Line เนาะ Line เราโหลดมาใหม่นะครับ ยังไม่ได้มีอะไรเนาะก็ให้เรากดที่คำว่า เข้าสู่ระบบนะครับพอกดเข้ามาที่คำว่าเข้าสู่ระบบก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบด้วยการด้วย คิว อาร์ Code นะครับเนี่ยให้เราจำบรรทัดเขียวข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็เรากดไปที่เครื่องเก่าเนาะเครื่องเก่า คิว อาร์ Code สำหรับโอนย้ายบัญชีแบบง่ายครับ เราก็จะเห็น คิว อาร์ Code เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยเนาะนี้เราก็หยิบเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็กดเครื่องใหม่เข้าไปตรงเข้าสู่ระบบด้วย คิว อาร์ Code นะครับ กดเข้าไปครับผม แล้วก็กดสแกน คิว อาร์ Code นะครับ กดอนุญาตครับผม กดอนุญาต แล้วก็จะขึ้นการสแกนมาให้ แล้วก็สแกนเข้าไปตรงนี้นะครับผม เอารูปสี่เหลี่ยมเข้าไปจี้ให้มันตรงกันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้แสงจะต้องชัดนะครับ ถ้าแสงไม่ชัดก็จะลำบากหน่อย ทีนี้เครื่องเครื่องเก่าเนาะ เครื่องเก่าก็จะขึ้นคุณเป็นผู้สแกนไหมให้เรากดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ เครื่องหมายถูกยืนยันเพื่อยืนยันว่าเราเป็นผู้สแกนนะครับ กดที่เครื่องเก่าดำเนินการต่อเนาะนะครับ มันก็จะถามรหัสที่เราล็อกหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสที่เราล็อกหน้าจอไว้นะครับสำหรับใครที่ตั้งรหัสล็อกหน้าจอก็ใส่เข้าไปนะครับ กด enter นะครับ จากเครื่องเก่าเนาะก็จะเด้งมาเครื่องใหม่เนี่ยครับ เด้งเข้ามาแล้ว เราก็กดที่เครื่องใหม่เข้าสู่ระบบ แล้วก็เครื่องใหม่จะถาม เรามีการสำรองข้อมูลเก่าเป็นพวกแชท ถ้าเราไม่ได้สำรองไว้กับอีเมลเครื่องเก่าเนาะ เราก็ เราก็กดยกเลิกไปนะครับ ถ้าเราสำรองก็เรียกได้นะครับ เช่นสำรองการแชทเนาะ ถ้าเราไม่เคยสำรองการแชทมันก็เรียกไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไป Line เขาก็จะเรียกพวก sync กับข้อมูลเดิมมาให้นะครับ เป็นรายชื่อ ถ้าใครมีกลุ่มก็จะได้กลุ่มมาด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะได้การแชทล่าสุดมาบางส่วนนะครับ การแชทล่าสุดมาบางส่วนแล้วก็กลุ่ม ถ้าใครมีกลุ่มตั้งกลุ่มไว้ก็จะได้กลุ่มนะครับ พวกเพื่อนก็จะเพื่อนก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ กดดูเพื่อน กลุ่มผมไม่มีนะครับ ผมไม่ได้ แต่ถ้าใครมีกลุ่มก็จะได้กลุ่มมาด้วยนะครับ กลุ่มเดิมนะครับ ก็จะได้เพื่อนได้ เนี่ยครับผม ถ้ามีการแชทก็จะได้แชทมาบางส่วนเนาะที่เป็นแชทล่าสุด แต่ย้อนหลังไปมากก็อาจจะไม่ได้นะครับนี่ครับ แต่วิธีนี้มักจะเจอจุดอ่อนที่ว่ามันจะเด้งกลับเด้งกลับมาเครื่องเดิมนะ ก็เครื่องเดิมนี้ให้เราให้เมื่อเราได้ Line ใหม่มามาแล้วนะครับ ให้เรารีบปิดเน็ตจากเครื่องเดิมไปก่อนนะครับ ให้เราปิดเน็ตจากเครื่องเดิมไปก่อน ถ้าเราต่อ Wi-Fi ไว้ก็ให้เราปิด Wi-Fi ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรามักจะเจอปัญหาในกรณีวิธีนี้มันเด้งกลับนะครับ ถ้าเครื่องนี้มีเน็ต หลังจากนั้นก็ครับให้เราถอนลานการติดตั้ง Line นะ ถอนการติดตั้ง Line ก็อาจจะถอนโดยการกดค้างนะครับ แล้วก็เลือกถอนถอนการติดตั้งนะครับ แล้วก็กดถอนตรงนี้นะครับ กดถอนตรงนี้เพื่อให้ Line ตัวเดิมลบออกไปนะครับ เพราะว่าเรามักจะเจอปัญหาที่ว่า Line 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 เครื่องใหม่เนาะมันเด้งกลับมาเครื่องเดิม แล้วก็พอเด้งกลับมาเครื่องเดิมแล้วมันเด้งกลับแบบไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะเข้ามาสแกนรอบสองเนี่ยก็ไม่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรารีบตัดเน็ตเครื่องนี้แล้วก็ลบ Line ออกไปก่อน เครื่องนี้ก็จะได้ Line เดิมมาแบบสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็วิธีที่สองนะครับสำหรับการย้าย Line จากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ ในกรณีที่เราจำ password ไม่ได้นะครับ ก็เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมเครื่องเก่าเครื่องนี้ครับ ก็เข้ามาตรงรูปฟันเฟืองหรือการตั้งค่านะครับ ข้างบนนะครับ แล้วก็มาที่บัญชีนะครับผมบัญชี แล้วก็นะครับตรง Google เนี้ยนะครับ Google เนี่ยครับให้เรามากดเชื่อมต่อนะครับ กดเชื่อมต่อนะแล้วก็เครื่องก็จะถามว่าเราต้องการเชื่อมจากบัญชี Gmail นี้หรือเปล่านะครับ บัญชี Gmail Google นี้หรือเปล่า ถ้าเราต้องการก็กดสีฟ้าไปได้เลยครับนะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อเนาะถ้าเชื่อมต่อแล้วมันก็ระบบจะขึ้นว่ายกเลิกการเชื่อมต่อเนาะถ้าเราต้องการยกเลิกเราจะจะกดย้ำลงไปนะครับ แต่ถ้าขึ้นอย่างนี้คือเชื่อมต่อแล้วนะครับ ขึ้นยาวๆอย่างเงี้ยขึ้นว่า <coughs> ยกเลิกนะครับ ขึ้นว่ายกเลิกเนี่ยเพื่อที่จะให้เรากดยกเลิก แต่จริงๆมันเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตรงเนี้ย ทีนี้เราก็ลงมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ที่คำว่าอนุญาตให้เข้าสู่ระบบอนุญาตให้ Line บนอุปกรณ์อื่นเช่นคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตก็ให้กดเขียวนะครับ กดกดเขียวตรงนี้ว่าอนุญาตนะครับ เครื่องอื่นจะได้เข้าได้เนาะ เครื่องอื่นจะได้เข้าได้ในกรณีที่เราจะไปใช้ย้าย Line ไปใช้กับเครื่องอื่นของเรานะครับนะครับ ตรงนี้ก็หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเสร็จแล้วนะครับที่เครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่เราจิ้มไปที่ Line นะครับ แล้วก็จิ้มที่เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยวิธีอื่นนะครับ แล้วก็จิ้มที่ดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ เครื่องหมายถูกข้าพเจ้ามีอายุไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี แล้วก็ดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ แล้วก็เลือกที่ Gmail นะครับ ที่เป็น Gmail เดิมกับเครื่องเดิมนะครับ ที่เรานำมาใช้นะครับ แล้วก็ให้เราให้เราเลือกมาที่รับโอนย้ายบัญชีนะครับ แล้วก็ ก็จะมีเลข โอ ที พี นะครับส่งมาที่ Line เครื่องเก่านะครับเราเข้าไปตรง Line เราก็จะเห็นเลข โอ ที พี นะครับให้เราใช้เลข โอ ที พี ตัวล่าสุดครับที่อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนำไปใส่กับช่องรับเลข โอ ที พี บนเครื่องใหม่นะครับ
ที่ Line ส่งมาให้เอามาใส่ที่เครื่องใหม่นะครับ ให้เราดูเป็นเลขล่าสุดเนาะดูเวลาล่าสุด เวลาล่าสุดน่าจะเป็นตัวล่างนะครับ ตัวล่างตัวเนี้ยเพราะข้างบนจะเป็นเวลานานแล้วตอนนี้เป็นเวลาล่าสุด ตัวล่างเป็นเวลาล่าสุดล่าสุด ถ้าเราดูเวลาตรงนี้นะครับเป็นสำคัญ เพราะบางทีอาจจะส่งซ้ำกันสองครั้งนะครับ เป็นตัวเลขหกหลักนะครับ ที่ Line ส่งมาที่เครื่องเดิม เมื่อเราใส่ตัวเลขหกหลักแล้วก็กดตกลงนะครับนะครับ ก็เข้าสู่ระบบดำเนินการต่อแล้วก็เลือกข้ามขั้นตอนนี้ไปข้ามนะครับดำเนินการต่อ นี่ครับเราก็จะได้ Line จากเครื่องเดิมมานะครับสำหรับอันนี้เป็นวิธีที่สองนะครับ แล้วก็นะครับวิธีที่สามนะครับวิธีที่สามสำหรับการย้าย Line นะครับ จากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่นะครับ ในกรณีที่เครื่องเดิมนะครับ Line ยังเข้าใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่าจำรหัสไม่ได้นะครับ วิธีที่สามนี่ก็คือให้เราตั้งรหัสใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ตั้งรหัสใหม่ขึ้นมาเลย โดยการเข้าไปที่เข้ามาที่ Line แล้วก็ไปที่รูปฟันเฟืองการตั้งค่าเนาะแล้วก็มาที่บัญชีนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่ารหัสผ่านนะครับรหัสผ่านจิ้มเข้าไปรหัสผ่านปุ๊บแล้วก็ถ้ามีถามรหัสผ่านหน้าจอก็ให้เราใส่รหัสผ่านหน้าจอไปนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับระบบจะให้เราใส่รหัสผ่านใหม่เลยนะครับ โดยที่เขาไม่ถามรหัสเก่านะครับ โดยที่เขาจะไม่ถามรหัสเก่า ให้เราใส่รหัสใหม่เลย ใส่รหัสใหม่ไปเลยครับ
สำหรับการกำหนดรหัสผ่านของ Line นะครับ หรือว่า password นะครับ เราก็คือต้องต้องใช้ แปด ตัวนะครับ แปด ตัวนี้ก็คือรวมกันทั้งเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายจะเป็นเครื่องหมายบวกลบ เครื่องหมาย at เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็พวกนี้นะครับ แล้วก็ประเภทตัวอักษรนะภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ทั้ง สาม ประเภทนี้ให้อยู่ในในชุด password นะครับ ถึงจะได้นะครับ
ตั้งข้างบนแล้วก็ตั้งข้างล่างเพื่อยืนยันให้เหมือนกันนะครับ โดยที่ข้างบนกับข้างล่างต้องเหมือนกันนะครับ รูปแบบก็คือให้มีตัว เครื่องหมายนะครับ จะเป็นเครื่องหมาย at เป็นเครื่องหมาย สี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่เครื่องหมายแล้วก็ตัวอักษรนะครับ แต่ว่าบรรทัดบนบรรทัดล่างต้องเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ชัวร์ว่าเหมือนกันให้กดที่รูปตานะครับ รูปตาก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเนาะเราก็กดลูกศรถอยกลับข้างล่างนิดนึงนะครับ กดถอยกลับข้างล่างนิดนึงก็ข้างล่างจะเห็นเป็นแถบสีเขียวว่าใช้รหัสผ่านนี้นะครับ ให้เราจิ้มไปใช้รหัสผ่านนี้นะครับ เราก็จะได้รหัสผ่านใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จำรหัสผ่านใหม่ให้ได้นะครับ แล้วก็มาจำเบอร์โทรนะครับ สมมุติว่าใครมีสองเบอร์นะครับ ซิมมีสองเบอร์นะครับ ให้เราจดเบอร์โทรที่ผูกไว้ข้างบนนะครับ จดเบอร์โทรที่ผูกไว้ข้างบนโดยโดยหกหกเนี่ยคือหมายถึงเลขศูนย์นะครับ บวกหกหกเนี่ยคือศูนย์ก็ให้เราจำเป็นศูนย์แล้วก็ เนี่ยครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลขเก้าหลักก็คือเบอร์โทรแล้วก็ส่วนรหัสนะที่เราตั้งเมื่อกี้ก็ให้เราจำให้ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาที่เครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่นี้ก็เราก็เข้าสู่ระบบ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยวิธีอื่น ให้เราเลือกเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ทำต่ออนุญาตนะครับ ก็ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ที่ Line เดิมเราผูกไว้นะครับ แต่ว่าเบอร์นี้ต้องอยู่นะครับ โชว์เบอร์ที่ผูกไว้ต้องอยู่นะครับ เบอร์นี้ไม่อยู่ไม่ได้ เพราะเราจะเอาใช้เบอร์นี้รับเลข โอ ที พี อีกครั้งนะครับ แล้วก็คีย์หมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ไป ให้เราคีย์หมายเลขสิบหลักนะครับ คีย์หมายเลขโทรศัพท์สิบหลักหกหกนี่เราไม่ต้องใส่ก็ได้หกหกเราใส่เป็นศูนย์แทนก็ได้นะครับ เราคีย์สิบหลักเราก็ติ๊กข้าพเจ้าอายุไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดปีครับติ๊กถัดไปกดตกลงนะครับ เพื่อรับ เอส เอ็ม เอส นะครับนะครับ ระบบก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่ซิมนะครับ ไปที่ซิม ถ้าซิมอยู่ในเครื่องเครื่องใหม่ก็ระบบก็จะใส่ตัวเลขให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ แล้วก็ใช่แล้วนี่คือบัญชีของฉันนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ มีรูป Line เราโชว์ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดไปที่ใช่แล้วนี่คือบัญชีของฉัน แล้วก็ระบบจะแจ้งเป็นรูปแล้วก็เป็นชื่อเดิมมาให้เรานะครับเยอะเพื่อให้เราดูว่าใช่ชื่อนี้ไหม ถ้าใช่แล้วก็กดใช่แล้วนี่คือบัญชีของฉันนะครับนี่ครับ จากนั้นเราก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้เมื่อกี้กับเครื่องนี้นะครับ ก็ใส่ก็ใส่เข้าไป ใส่รหัสที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ จากนั้นให้เรากดรูปตาดูนะครับ ว่าใส่ตรงไหมนะครับ เราสามารถกดที่รูปตาเพื่อดูเราดูว่าที่เราคีย์ไปตรงไหมนะครับ ถ้าตรงแล้วกดลูกศรเขียวนะครับปึ๊บ นี่ครับ ก็ ให้เรากดดำเนินการต่อ จากนั้นกดข้ามขั้นตอนนี้นะครับ ข้ามนะครับดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะถ้าเราต้องการเรียก เพื่อนเดิมนะครับ ที่อยู่ในซิมเข้ามานะครับ ก็กดเพิ่มเพิ่มอัตโนมัตินะครับ ก็กดลูกศรถัดไปนะครับ แล้วก็กดทำต่อ อนุญาตระบบก็จะเรียกกลุ่มชื่อเพื่อนนะครับ ที่อยู่ในซิมในระบบเดิมนะครับ เข้ามาที่บัญชีของเรานะครับนี่ครับ เราก็จะได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่สามนะครับ ก็จะได้ Line เดิมของเรานะครับ
สำหรับสามวิธีข้างต้นนะครับที่ว่ามานะครับ ก็ใครลองแล้วได้ไม่ได้นะครับ หรือติดตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมพิมพ์คำว่ามีประโยชน์ไว้ใต้คลิป คอมเมนต์ว่ามีประโยชน์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ